โอเคก็สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับผม วันนี้ผมก็จะมาสอนการเอ่อ root เครื่องเอ่อ Android นะครับผม อ่าขั้นแรกคุณต้องมีแอปตัวนี้ครับ เนี่ยไอ้รูปสายฟ้าตัวนี้นะครับ เนี่ยครับรูปสายฟ้าอย่างนี้นะครับ มันชื่อว่า King Root ครับ เนี่ยไอตัวสายฟ้า สามารถหาโหลดได้จากทาง โฟร์แชร์ นะครับ อ่าเข้าไปที่ โฟร์แชร์ นะครับ พิมพ์คำว่า เอ่อ King Root พิมพ์แบบนี้นะครับ เนี่ยครับ โอเค เสร็จแล้วก็กดค้นหาไปเลยนะครับ นี่ครับ มันก็จะมีหลากหลายเวอร์ชันนะครับ แต่เวอร์ชันที่เราจะโหลดกันก็คือ ตัวนี้ครับ อันนี้ผมติ๊กถูกไว้นะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ ไอ้ที่ผมติ๊กถูกไว้ King Root เวอร์ชันขออภัยครับโฆษณาเด้งครับ King Root เวอร์ชัน สามจุดห้าจุดศูนย์ เอ พี เค นะครับ ก็เข้าไปครับ แล้วก็กดดาวน์โหลดนะครับ แต่ของผมดาวน์โหลดไปแล้วก็ไม่ขอดาวน์โหลดซ้ำนะครับ โอเค พอเราได้ตัวแอปกันมาแล้วเราก็เข้าไปที่ King Root เลยครับ รอสักครู่ครับ เนี่ยมันก็จะเป็นอย่างนี้ครับ แล้วมันก็จะหมุนไปหมุนมา ถ้าเป็นคนที่ยังไม่ได้ root มันก็จะหมุนนานกว่านี้นะครับ มันจะหมุนนานกว่านี้ แต่ของผม root ไปแล้วมันก็เลยหมุนแป๊บเดียว สำหรับใครที่ยังไม่ได้ root ก็ รอให้มันหมุนจนขึ้นถูกนี้นะครับ ถ้ามันขึ้นถูกอย่างนี้ก็แสดงว่ามือถือของท่านเนี่ย root เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค ให้เรามันหมุนจนติ๊กถูกแบบนี้นะครับ แสดงว่า root แล้ว พอ root แล้วมันก็จะได้แอปตัวนี้มานะครับ เนี่ยครับ King User เนี่ยครับ ซึ่งมันไม่สามารถที่จะลบได้เลยครับ เหมือนกับมันเป็นสัญลักษณ์ แสดงว่าเรารู้แล้วนะครับ น่าจะประมาณนะครับ เหมือนมันเป็นสัญลักษณ์ เหมือนมันเป็นสัญลักษณ์ว่าเรารู้แล้ว ถ้าผมจำผิดก็ขออภัยนะครับ มันน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ โอเค สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ผมก็จะมาสอนเพียงแค่นี้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ